สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jadestar Channel กับเกม uma musume pretty derby นะครับ และสำหรับในวันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงม้ากันดั้มที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Mihono Bourbon นั่นเอง มิโฮโนะนั่นนะครับผมเป็นม้าที่มีค่า stat ที่ดีและก็สมดุลมากๆเลยนะครับ แต่ว่าการฝึกนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากไปสักหน่อยนะฮะ เนื่องจากค่าพลังต่างๆของมิโฮโนะเองเนี่ยจะแปลกๆไปสักนิดนึงนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่จะฝึกมิโฮโนะเพื่อที่จะให้ไปชิงชัยที่ ยู อาร์ เอ Final เนี่ยจะต้องทำอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาดูทางด้านค่าความชำนาญด้านต่างๆของ Mihono Bourbon กันก่อนนะครับผม โดยที่มิโฮโนะนั้นนะครับผมก็จะมีค่าวิ่งสนามหญ้าเป็น A มีค่าวิ่งระยะไมล์เป็น B นะครับผม มีค่าวิ่งระยะกลางเป็น A ส่วนค่าวิ่งระยะไกลนะฮะจะเป็น B แล้วก็มิโฮโนะนะครับผมจะมีแผนการวิ่งแบบม้าหนีเป็น A นะครับ จากค่าพลังต่างๆนะฮะส่งผลให้มิโฮโนะเป็นม้าสายหนีอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งสายนี้เนี่ยเป็นสายที่เล่นง่ายนะครับผม บวกกับค่า status ของมิโฮโนะเองเนี่ยก็น่าจะเอาชนะกันได้ง่ายเข้าไปใหญ่เลยนะครับ แต่ทว่านะฮะกลับมีผู้เล่นหลายคนที่ไม่สามารถปั้นมิโฮโนะได้นะครับผม ซึ่งสาเหตุมันเกิดมาจากอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดู mission ที่ Mihono Bourbon จะต้องทำการพิชิตกันก่อนนะครับ โดยที่ mission แรกนะครับผมก็ยังไม่มีเงื่อนไขใดๆ mission ที่สองนะครับผมก็จะเป็นการวิ่งระยะไมล์ หนึ่งพันหกร้อย เมตร สำหรับใน mission ที่สามนะฮะก็จะเป็นการวิ่งระยะไมล์ หนึ่งพันแปดร้อย เมตร mission ที่สี่นะครับผมก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะกลาง สองพัน เมตร mission ที่ห้านะครับผมก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะกลาง สองพันสี่ร้อย เมตร สำหรับใน mission ที่หกนะฮะก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะไกล สามพัน เมตรนะครับ mission ที่เจ็ดนะฮะก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะไกล สามพันสองร้อย เมตรครับ สำหรับใน mission ที่แปดนะฮะก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะกลาง สองพันสี่ร้อย เมตรนั่นเองครับ และสำหรับ mission ที่เก้าซึ่งเป็น mission สุดท้ายนะฮะก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะไกล สองพันห้าร้อย เมตรครับ จาก mission ทั้งหมดก็จะเห็นได้ว่า Mihono Bourbon นั้นเนี่ยจะต้องทำการวิ่งทั้งหมดสามระยะนะครับผมและจะเน้นไปทางวิ่งระยะกลางกับวิ่งระยะไกลนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าตัวมิโฮโนะเองนะฮะมีค่าวิ่งระยะไกลเป็น B ดังนั้นแล้วนะครับผมเราจำเป็นที่จะต้องทำการหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีความสามารถที่จะทำให้ค่าวิ่งระยะไกลเป็นระดับ A ได้นะฮะจะเป็นผลดีเป็นอย่างมาก ส่วนค่าวิ่งระยะไมล์นั้นนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปสนมากนะฮะเนื่องจากว่าระยะนี้เนี่ยจะเป็นระยะวิ่งที่อยู่ในช่วงของสอง mission แรกนะครับ ความยากนั้นเนี่ยจึงไม่จำเป็นต้องทำให้เป็น A ก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่า Mihono Bourbon นั้นเนี่ยเป็นม้าที่ผมใช้อีก ไอ ดี หนึ่งในการรีหาเพื่อนำมาทำเป็นคลิปในครั้งนี้นะฮะและผมก็ใช้เวลาหานานมากเลยนะครับผมซึ่ง Mihono Bourbon เองเนี่ยก็ไม่ยอมออกมาเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยผมจึงทำการใช้เพชรที่มันแจกในช่วงแรกนะครับผมกดเพื่อที่จะหา Mihono Bourbon นะฮะจึงทำให้ผมแทบไม่มีเพชรไปเปิดการ์ด support เลยนะฮะซึ่งการปั้น Mihono Bourbon ครั้งนี้เนี่ยผมได้ทำการใช้การ์ด support นะครับผม มีแค่ เอส เอส อาร์ เพียงแค่ใบเดียวนะฮะนั่นก็คือเมจิโรพาม่านะครับผมนอกนั้นเนี่ยจะเป็นการ์ด เอส อาร์ ทั้งหมดเลยนะฮะเรียกได้ว่าเปิดเจอปุ๊บก็จับมาฝึกเลยนะครับผม ดังนั้นนะครับผม status ของตัวมิโฮโนะที่ผมเอามาลงในคลิปนี้เนี่ยจึงไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นะฮะเนื่องจากว่าการ์ด sup เนี่ยเป็น เอส อาร์ ไปสักสี่ใบแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวค่า status จึงไม่จำเป็นที่จะต้องอิงจากตัวที่ผมเอามาลงนะฮะแต่ว่าให้ดูแนวทางเอานะครับผม โดยการฝึกนะฮะเราก็จะทำการเน้นไปที่สามค่านะฮะซึ่งนั่นก็คือ Speed Stamina แล้วก็ Power นะครับ โดยที่จะทำการให้เน้น Speed มากที่สุดนะครับผมรองลงมาเนี่ยก็คือ Power เพื่อที่จะเอาไว้ใช้สลัดกลุ่มให้หลุดนั่นเองนะครับ และ Stamina นะฮะที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในการวิ่งระยะไกล ซึ่งค่า Stamina นะครับผมก็ไม่ควรที่จะต่ำกว่า สี่ร้อย นะครับ ต่อไปก็จะมาดูทางด้านการ์ด support แนะนำกันนะครับผม Mihono Bourbon นั้นนะฮะจะเป็นม้าที่มีแผนการวิ่งแบบม้าหนีนะครับดังนั้นการ์ด support อย่างทวินโทโบและไซเลนซึซึกะเนี่ยจึงมีประโยชน์มากนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าทั้งสองใบนี้เนี่ยมี skill ที่รองรับในส่วนของแผนม้าหนีอยู่แล้วนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการ์ด support ตัว top ดีๆอย่างคิตะซันแบ็กอีกด้วยนะครับซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยนอกจากที่จะใช้ได้กับม้าทุกตัวแล้วยังใช้กับม้าแผนหนีได้อีกด้วยนะครับผม และถ้าเกิดในกรณีเราต้องการทำการขจัดคู่ต่อสู้ไปนะฮะเราก็สามารถที่จะใช้การ์ดสารพัดประโยชน์อย่าง Marvelous Sunday นะฮะเพื่อที่จะทำการเอา skill debuff ทั้งสอง skill มาใช้ก็ได้นะครับ ถัดมานะครับผมเราก็จะมาดู skill ต่างๆของ Mihono Bourbon กันนะครับ โดยที่ skill แรกนะฮะก็จะเป็น skill ประจำตัวซึ่งจะทำงานก็ต่อเมื่อเราอยู่ในกลุ่มนำนะครับและเข้าสู่ทางตรงสุดท้ายจะทำการเร่ง speed ขึ้นมานั่นเองนะครับ สกิลที่สองนะครับผมก็จะเป็นสกิลกลุ่มความสามารถ โดยความสามารถของม้านะฮะจะสูงขึ้นเมื่อวิ่งในขณะที่ฝนตกนั่นเองครับ สกิลอันถัดมานะฮะจะทำงานในช่วงต้นของการแข่งขัน โดยที่จะทำให้ม้าของเรานะครับผมพุ่งเข้าไปอยู่ด้านหน้าได้ง่ายขึ้นนะฮะซึ่งก็เป็นสกิลที่สำคัญของแผนม้าหนีเลยนะครับ อันถัดมานะฮะก็จะเป็น rare skill ที่เป็นสกิลขั้นสูงกว่าสกิลก่อนหน้านะครับผม โดยเราจะได้รับสกิลนี้เมื่อเราทำการ Awake Mihono Bourbon จนถึงเลเวลที่สามนะครับ สกิลอันถัดมานะฮะก็จะเป็นสกิลที่จะช่วยเพิ่มความเร็วเมื่อเข้าสู่ทางตรงนะครับ โดยสกิลนี้นะฮะจะทำการสนับสนุนแผนวิ่งแบบม้าหนีนะครับ โดยเราจะได้รับก็ต่อเมื่อเราทำการ Awake Mihono Bourbon จนถึงเลเวลที่สองครับ สกิลอันต่อมานะฮะก็จะเป็นสกิลที่จะช่วยเพิ่มความเร็วเมื่อเข้าโค้งนะครับผม สกิลนี้เนี่ยจะทำการสนับสนุนแผนม้าหนี และเราจะได้มาก็ต่อเมื่อเราทำการ Awake Mihono Bourbon จนถึงเลเวลที่สี่ครับ สกิลอันต่อมานะฮะก็จะเป็นสกิลกลุ่มฟื้นฟู โดยผลของสกิลนะครับผมจะทำงานก็ต่อเมื่อม้าของเรานำอยู่นะฮะจะทำให้ม้าของเราเนี่ยเหนื่อยน้อยลงนะครับผม สำหรับสกิลนี้นะฮะจะเป็นสกิลกลุ่มวิ่งระยะกลางนะครับ และสำหรับสกิลอันสุดท้ายนะฮะก็จะเป็น rare skill ของสกิลก่อนหน้า โดยเราจะได้รับสกิลนี้นะครับผมเมื่อเราทำการ Awake Mihono Bourbon จนถึงเลเวลที่ห้านั่นเองครับ จากสกิลต่างๆของมิโฮโนะนั้นนะฮะเราจะเห็นได้ว่า Mihono Bourbon นั้นนะครับผมมีสกิลที่ช่วยในเรื่องของการเร่งความเร็วแบบว่าครบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการพุ่งขึ้นนำเร่งทางตรงเร่งทางโค้งนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีสกิลฟื้นฟูอีกด้วยนะครับผมแต่ว่าน่าเสียดายนะฮะที่สกิลฟื้นฟูของมิโฮโนะนั้นเนี่ยจะส่งผลต่อการวิ่งระยะกลางเท่านั้นนะครับผม ดังนั้นแล้วเนี่ยจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้มิโฮโนะมักจะแพ้ในการแข่งขันวิ่งระยะไกลนั่นเองครับ เพราะนอกจากที่จะต้องมีค่า stamina ที่สูงพอสมควรแล้วนะครับผมก็ควรที่จะต้องมีสกิลฟื้นฟูพลังกายในสนามระยะไกลอีกด้วยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าสายม้าหนีนะฮะม้าของเราเนี่ยจะเหนื่อยง่ายเอามากๆนะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วสายนี้เนี่ยจะเน้นวิ่งระยะใกล้หรือระยะไมล์กันซะมากกว่านะครับผม ดังนั้นแล้วเนี่ยหากเรามีสกิลกลุ่มฟื้นฟูที่ไม่กำหนดเงื่อนไขนะฮะอย่างพวกสกิล Maestro เนี่ยก็จะมีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าสามารถใช้ได้ทุกสนาม และจุดที่ควรระวังนะฮะก็คือก่อนที่จะถึง mission ที่หกเนี่ยค่า stamina ของมิโฮโนะนะครับผมไม่ควรที่จะต่ำกว่าสามร้อยหกสิบหรือถ้าจะให้ดีนะฮะก็ควรที่จะมีสี่ร้อยขึ้นไปเลยนะครับ ก็หวังว่าการรีวิว Mihono Bourbon ในครั้งนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ก่อนจากกันถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง และสามารถติดตามข่าวสารพูดคุยกันได้ทาง Facebook นะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับทุกคน สวัสดีครับ